สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็พามาอยู่ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้จะพามาชมทองอุไร นะครับ ทองอุไรนี่ก็เอามาปลูกไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับ ก่อนหน้านี้ก็เพาะชำไว้นะครับ เมื่อเดือนตุลาคมปี 62 ตอนนี้ก็มีผู้ชมคลิป การเพาะชำไปประมาณ 55,000 แล้วครับ วันนี้ก็ออกดอกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมกันครับ เชิญเลยครับผม ทองอุไรเราจะปลูกเป็นแถวอยู่หน้าบ้านนะครับ ทั้งหมด 8 ต้น อันนี้เป็นต้นแรกครับ นี่ฮะ ปลูกเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ดอกก็กำลังจะเริ่มออก ส่วน ช่องที่สองที่หายไปนี่ก็ เป็นส้มจีนครับ ตายเรียบร้อยไปแล้วครับ อันนี้ก็คือต้นที่สอง นี่ครับ ดอกของเขากำลัง ออกยังออกไม่หมดนะครับ แต่บางดอกเขาก็โรยแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มออกมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ก็ดูดอกค่อนข้างเยอะก็เลย ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนี่ครับ ต้นก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ สูงประมาณ เมตร 30เมตร40ครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวดอกเขาหมดเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมก็จะตัดแต่งแล้วก็จะเพาะชำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปการเพาะชำอีกสักครั้งหนึ่ง ส่วนช่องต่อไปที่หายนี่ก็คือ ทองอุไรที่เสียชีวิตไปนะครับ ส่วนช่องนี้ก็เป็น มังคุดที่เสียชีวิตเหมือนกัน เดี๋ยวต้องเอามาปลูกซ่อมใหม่ ส่วนต้นนี้ ยัง ไม่ออกนะครับ ต้นนี้ยังไม่ออก ต้นต่อไป อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มออกดอกแรกเองครับเนี่ย นี่ครับ แต่ดูจากช่อเขาเดี๋ยวก็จะมีเรื่อยๆนะครับ ดูช่อที่ต้นเขาเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวก็จะน่าจะออกอยู่ ส่วนต้นต่อไปนี้เป็นฝรั่งกิมจู มี2ต้นนะครับอันนี้เพาะด้วยเมล็ด ก็น่าจะครบปีแล้วครับเนี่ย ต้นแค่นี้เองนะประมาณ50เซน ส่วนทองอุไรอันนี้ก็ เริ่มโรยแล้วด้วยแหละ เนี่ยครับโรยแล้วแต่ก็มีบางดอกกำลังจะออก ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ดูแลทั้งสวนเลยครับโอ้มดเต็มเลย อันนี้ก็ช่อดอกกำลังจะเริ่มออกนะครับ ถัดไป ก็เป็นทองอุไรที่หายไปนะครับตรงนี้ เดี๋ยวก็เอามาซ่อม ต้นนี้เล็กมากเลยครับนี่ทองอุไร นี่เห็นไหมครับเล็ก ยังไม่มีวี่แววที่จะมีดอก แล้วด้านข้างถนนนะครับผมก็จะปลูกทองอุไรสับหว่าง กับอินทผลัม ก็เพิ่งจะมีอยู่3ต้น4ต้นนะครับ อันนี้ก็เก้งก้างหน่อยดอก ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เริ่มร่วงแล้ว นะครับ ปีหน้านี่น่าจะสวยนะครับ อันนี้ต้นต่อมาอันนี้ก็ต้นเล็กแต่ก็ยังพยายามมีดอกอยู่ สูง50เซนนะครับต้นนี้เล็กมาก เพิ่งจะมาถากหญ้าให้เขา 2-3 วันนี้เอง สับหว่างอินทผลัมนะครับ อินทผลัมมัน30ต้นข้างถนนถ้าเราสับหว่างทองอุไรสวยๆก็จะได้ประมาณน่าจะ30เหมือนกัน ส่วนต้นนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วครับ รอซ่อมอยู่ต่อไปนี่ก็ไม่มีแล้ว มีแต่อินทผลัมที่ปลูกไว้อยู่ในดงหญ้านะครับรอถากอยู่ นี่หญ้าเขียวๆก็ถากเมื่อวานครับแดดร้อนมากเลย กว่าจะไปถึงสแลนเขียวๆที่เป็นละมุดนะครับคงอีกพักใหญ่เลยครับเนี่ย ทำคนเดียวครับผม ค่อยๆทำไป ไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ชอบถากมากกว่าครับแต่สักพักก็คงจะใช้เลยครับแต่ตอนนี้ขอถากก่อน แล้วก็พยายาม เอาหญ้าคลุมดินครับเขาเรียกว่าห่มดินแต่ห่มเล็กๆน้อยๆไปก่อน ใจจริงอยากห่มทั้งสวนเลยครับ ผ่านไปสัก3 เดือนหญ้าเขาก็จะย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยเลยครับ เพราะว่าหญ้าที่เราห่มไว้มันก็จะมีดินผสมอยู่ที่เราถากนะครับ มันไม่เหมือนกับการตัดหญ้า นี่ครับเป็นแถวทุกอย่างจะเป็นแถวหมดครับ แต่จะแถวเอียงซ้ายเอียงขวาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ รออีกปีหน้าครับน่าจะสวยกว่านี้ ภาพออกมาก็ต้นไม้ทุกอย่างก็น่าจะโตขึ้นนะครับ แผนดูสวนกล้วยนิดนึงสวนกล้วยที่เล็กมากครับ10 กว่าต้น ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปพาชมทองอุไร แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ